2024 เรียนรู้อะไรในมุมสุขภาพ ก็เป็นคลิปแรกของปี 2025 นะคะ ไอเลยอยากมารีวิวตัวเองนิดนึงใน 2024 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราเรียนรู้อะไรมาบ้างนะคะ โดยเฉพาะในมุมสุขภาพ ข้อแรกเลยนะคะ ไอคิดว่าร่างกายจะเล่นงานเราค่ะ ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองให้ดี อันนี้ชัดเจนมากเลยนะคะ โดยเฉพาะตัวไอเองเนี่ยที่กำลังจะเข้าสู่เลข 3 ในไม่ช้านี้นะคะ เราก็รู้สึกเลยว่า เอ้ย ด้วยร่างกายแบบเนี้ยเราไม่สามารถใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้ตลอดเวลา กินอาหารดึก หรือว่านอนดึก หรือว่าแบบทำอะไรที่หักโหมมากๆ เหมือนสมัยตอนเราเรียนมหาลัยที่สามารถแบบโหโต้รุ่งอะไรก็ได้ใช่ไหมคะพอเวลาผ่านไปเนาะร่างกายที่ไม่ได้รับการดูแลแบบเหมาะสมนะคะ ก็เสื่อมไปตามกาลเวลาค่ะในข้อ 2 ค่ะ เมื่ออายุมากขึ้นการลดไขมันจะไม่ง่ายเหมือนเดิมไอเคยผ่านการลดน้ำหนักครั้งยิ่งใหญ่มาสำหรับไอช่วงที่เรียนจบแล้วก็ทำงานใหม่ๆช่วงนั้นก็แบบกินเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็ลดไปรอบนึงแบบจริงจังหลังจากนั้นมาก็เป็นแค่การ maintain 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 เท่านั้นนะคะ แต่ว่าในปี 2024 นะคะ รู้สึกเลยว่าแตกต่างนะคะพอเราแค่ปล่อยปละละเลยตัวเองเพียงนิดเดียวนะคะ น้ำหนักก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้เลยนะคะ และการลดก็อาจจะไม่ง่ายเหมือนเดิม ดังนั้นก็เลยอยากให้ทุกคนนะคะ ที่มีเป้าหมายการลดไขมันนะคะ ตั้งใจลดนะคะ ตอนที่เรายังอายุเท่านี้นะคะ ไม่มีเวลาไหนดีไปกว่าเวลานี้อีกแล้วนะคะ3นะคะ วิธีที่เราเลือกใช้ดูแลตัวเองนะคะต้องเป็นวิธีที่ยั่งยืนและสามารถทำได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ ต่อให้เราไปโรงเรียนต่อให้เรามีเทรนเนอร์ต่างๆนานานะคะ แต่อาหารอยู่ตรงหน้าเราแล้วนะคะ คนที่จะตัดสินใจว่าจะทานหรือไม่ทานจะเลือกยังไงนะคะ ก็คือตัวเราอยู่ดีนะคะ คนที่ตื่นขึ้นมาแล้วเลือกที่จะออกกำลังกายหรือไม่ออกก็คือเราอยู่ดีนะคะ สุดท้ายแล้วตัวเรานั่นแหละที่ต้องเป็นคนควบคุมทุกอย่างในชีวิตเราเองนะคะ โดยเฉพาะเรื่องรูปร่างและก็สุขภาพของเราค่ะ ในปีนี้สำหรับใครที่มีเป้าหมายเรื่องสุขภาพด้านไหนนะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนเลยนะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีสุขภาพที่ดีแข็งแรงกันทุกคนเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะกำลังดูแลสุขภาพดูแลตัวเองอยู่นะคะ ก็ฝากกดหัวใจกดติดตามนะคะ ปี 2025 เราจะได้มา involve กันในเรื่องนี้นะคะ ไอจะพยายามแกะเอาความรู้ที่ย่อยง่าย ๆนะคะ มาแบ่งปันกับเพื่อนๆค่ะ และนี่คือ